ยี่สิบห้า
สอง สาม
สาม
สี
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบ
เอ็ด
ยี่สิบแป
ยี่สิบแปด
ด
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
อืม ยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ว้า ยี่สิบเก้าแล้วก็อะไรคะ
ยี่ ยี่สิบสอง
ไม่ใช่
แปด
ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
ห้าสิบหกบวก
น้องอะตอมจ้าน้องอะตอมเอาของคุณยายมาแกะเร็ว
มา เป็นแปด
หนึ่
เอาคือขาดอ่ะ
ง
นี่ แกะก่อนคุณยายเลย เอ้า คุณยายไปใส่บุ
ไม่แกะมันแกะยังไง
เอาขึ้นมาเลยลูก
เอาขึ้นมาเลยเหรอ
จ้า มาดูซิมีเขามีอะไรให้ด้วยข้างใน
หนึ่งสอง
โอ้ อันนี้แม่อิหยังกันเนี่ย กระติกน้ำป่ะ
อืม
ไหนอ่ะ
วางไว้
ได้กระติกน้ำด้วย สวยจังเลย
เหนียว กระดิกน้ำจะขอก็มี
ในกระติกน้ำ แม่ใส่น้ำ
อร่อยมากเลย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เอ้ย จะไปใส่นอ
เอาแม่ใส่ตารักบ่
ไปสวน
บ้านได้เห็นยายอยู่ บ้านเห็นแม่เฮาอยู่
บ่ ได้ไปทางไหนทั่วมันขึ้นก็ไม่ได้ไปไหน
เอาแม่ใส่น่ารักบ่ตอม
เมื่อคืนก็บ่มากินกับสลาก
มายากครับ ย่างขา
เอาแม่ใส่น่ารักบ่
เป็นยังปวดขาบ่
น่ารักคิกคิก
ใส่ยังกิน
จะไปใส่ต้นไม้
เอาใส่อะไรกินจ๊ะ
เอาไปทุบให้มันแตก
เอาไปใส่ต้นไม้ไงไปปลูกต้นไม้น่ะ
เอามาอันนี้ถุงถุงมันคือหนาหักแท้
เอาไปปลูกต้นอันนั่นน่ะ
มันรู้
แก้วมอง
ในต่อ
แก้วมัน
ถุงน่ารักมากเลย เอาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ยายกิน
แล้วก็แม่หนูจะพามาดูข้างในข้างในมันเป็นแก้วอะ
อ๋อข้างในเป็นเขี้ยวเหรอคะ ไหน
เอ้ยแม่แม่ชิมดิสิมันอร่อย
อย่างไง
อ๋อมันคืออะไร
ไหม
ไหนแกะดูสิ <laughs>
ก็เก็บไปทาง
โอ้
รีวิวกินซิมันอร่อยไหม
เนี่ย
โอ้
หนูเห็นอยู่ในรถทัศน์
เห็นในโทรทัศน์ <laughs> มีอันนี้พร้อมไหมมีมีเม็ดโอมีวุ้นพร้อม
อืม
เอากินสิเป็นจีแซ่บมึงซิมึงดู
แซ่บบ่
ของแม่เต็กขึ้นเหรอ
เยี่ยมมันกินเดี๋ยว
<laughs> ชิมไปกินนิดเดียว
ดี
<laughs>
อืม
แซ่บบ่ลูกตาล
แม่จิ้มให้ลูกดู
อันเดี๋ยวไปซิมแล้ว
ลูกขอ
ลูกกับไม่ลูกต้องเท่งซี่
มันจืด แต่ว่า
โอ้ยแลบลิ้นแล้วนั่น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 
มันมันบ่เย็น มันก็เลยบ่แซ่บ
อ๋อต้องใส่ตัวเย็นนั่นวะ
อ่ะใหญ่ไหม
แย่จ้ะ
ที่บ้านนี่นะ
ก็ห้าม
ตู้เตี้ยใด
พระเตี้ยพระต้นหนวดเตี้ยนี่ละ ข้าเจ้าหันละอันขึ้นลูกขึ้นเตาข้าเจ้าหัน
เป็นซิวแบบลูกบ่
แม่นเป็นแบบนี้เป็นตุ่มใช่ปะ
กอดหน่อย
มึง
กอดหน่อยนะจ๊ะ
แม่เรียกมาอีก
<laughs> อวยพรให้ให้
แม่
เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยว
เรียกมาอีก
เร็วๆอวยพรให้ เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้น้องอะตอมเป็นเด็กดี
แม่เรียกมาอีกเออเออเออไม่เรียกดอกมันใหญ่
นะคะ บ่ไปแจกของขวัญก็มานั่งมายืนเฮ็ดอันนี้บัดนี้
แกของควรหยัง
แกอันที่เอามาให้เบิ่งอะลูกอะตอมแกบ่แห้งแล้ว
อันใด
แบน
โอ้ยแกมันก็สิอยู่หั่นล่ะสิไปไส
เฮ็ดแล้วไฟมัน
อืมเออเออเออ เอาจับอันพุ่นขึ้นไป มันห้อยง่ายๆเด้อห้อยอยู่นี่สองมือแล้วพันแล้วอยู่นี่ อันเราเสียกยาวหลายก็เกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเจ้าของก็สิเกี่ยวขาเจ้าของล้มตายเด้บัดนี้
อืม แล้ว
เว้าหยังก็บ่รู้ มันจะเว้าหยังตาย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 นี่
ตายแล้วบ่
<laughs> อืมใส่หมกงามแต่ว่า ไข่มุกพญานาค
ปู่ศรีสุโธได้แล้วนี่เด้เด้ ปู่ศรีสุโธนี่เห็นบ่
ปู่ศรีสุโธ
อันนี้ก็ของแม่ปทุมมา
แม่ย่าปทุมมา
<laughs> ว้ายเสร็จแล้วค่ะข้างนี้
หยังเกาะ
ใจดีตำบาเดียวไปด้วย
<laughs> ไก่บินตำบ่เดี๋ยวก็ออกติ แม่บักหุ่งนี่
เนี่ย
จักแม่นหยังต่อหยังบัด มันลุ่มพุ่มผัวมันรั่วพุ่มพุ่ม
เออแขนแห้งบ่ดี เออ
ได้บ่สิเฮ็ดให้
ได้อยู่ เออ
มันย้านเว้ยตอนนี้นะ
งานก็สร้างมันงานก็สร้างมัน
แต่หัวยายนี่
มันหุบอยู่หัวนี่ละ
<laughs> สิอั่น คุบไก่รึสิคุบเจ้าของ
ของไก่ ไม่ได้คูบไก่ เออ ไก่ไปขี่ใส่เฮียน ฟังย่ำไรก็ออกเอาออกเอา แบบนี้ไม่ต้องสิเกิดขึ้นมาตัดปีกมันออกไว้ ผู้เลี้ยงก็บ่มีแนวกินเศษอาหารบัดนี้ เศษอาหารหลาย ทำมาอย่างนี้ก็ได้สิ ใช่ไหม
อะไรนะ
อ้าว อ้าว อ้าว
น่าเกลียด
อ้าว
เฮ็ดอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
อ้าว
ปล่อยให้เฮ็ดผู้เดียว <laughs>
มาเธอมา
อืม ลมกำลังวีวี
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คอกไก่ยาย พี่น้อง เฮ็ดเองพร้อมเดะเพิ่น เฮ็ดผู้เดียวอยู่งับงับอยู่ นี่เพิ่นถักจั่งซี้ค่ะ ไป เรื่อยเรื่อย มันขาดออกจากกันเลยต้องถักไว้ มันผ่อยไปแล้วมันเป็นพลา อั่น พลาสติก ถูกแดดถูกฝนมันก็ผ่อย มันก็ผุก็พังออก เพิ่นสิไล่ไก่มาบัดนี้จักหน่อยนี่ ไล่ไก่เข้าคอก
เอ้า มันคือหัวจังปังอยู่ละบัดนี้
ไปจั่งใดมาจั่งใดเอาบัดนี้ เออ เอาไปจั่งใดมาจั่งใดบัดนี้
โอ้ เก็บมาตรงนี้ บ่มีแนวเฮ็ดก็มาห้อยอันนี้ซอยแน่นี่
หาแนวเหลื่อมแล้ว
เอ้า เห็นหุงหรือบ่เห็นหุงนี่ฮะ อ้าว ตาสันหรือนี่ ทำไมไม่เห็นหุ่งเห็นเฮียงล่ะนี่ เอ้า <laughs> อ้าว
เว้าอยู่ผู้เดียว
เต็ม เต็ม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  เอ้า ถึงบ่ละนาง นางจ๋านางถึงกันไหมล่ะนาง
บอกว่าสิเฮ็ดให้ก็บ่ให้เฮ็ดให้ ไก่สิ อ๋อ ยุ่มยุ่มใส่กันนั่น
ฮะ ก็ยุ่มยุ่มใส่กันนี่แหละ
นี่เด้พี่น้องไก่ ไก่เรานี่ล่ะค่ะ อืม สิไล่มันเข้าคอกบัดทีนี้ค่ะ มันพากันออกมา มันขี้ใส่เรือนใส่ซาน
ไปไล่จากไล่ไก่ไปเข้าคอก
ไล่ไก่ไปเข้าคอกก่อนบ่ลูก ย่องไปลูกย่องไป ยายเอาแนวไปล่อมัน ใช่ไหม ไก่ไก่ เห็นจ้ะเห็นเห็น ไป
มาเยอะแล้ว
มาเยอะแล้วเหรอ
ดูดูดูเอาก็สลับกันสลับกัน
ดู เอาสลับกล้องใช่ไหมลูกมา
ย่างมาเกียร์แล้วย่างมาหัน
เจียแล้ว เอาต้มไก่เขาเหล่าซอยกันบัดนี้
อย่าไล่แห้งเด้อค่อยๆต่อไป
เขาแล้วเขาแล้ว
ลกลกอีหล่าลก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 บอกมัน
ลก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 ขุนลกขุน
ลก
เดี๋ยวมันก็เข้าไปส่วนหนึ่งแล้วเหลืออยู่สองสามตัว
บอลยับยับมาเกียหน้ารถมอไซค์เอื้อยลูกบอล
ลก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  ลก ลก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 
ลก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 
ยังมาอีกแถมเลาะหนามันหัน
เออนั่นน่ะ
นี่เขาแล้วเขาแล้ว
ที่ออกป้องนั่น
เขาแล้ว
ลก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 กำแพงลก
เขาแล้ว ตัวสุดท้าย เย้
เฮ้ย
<laughs> เข้าแล้ว
เฮ็ดคอกขังมันไว้
อืมเข้าแล้วค่ะทุกคนสำเร็จแล้วนะ
เออบัดนี้ ยัง
ปิดเด้อนี่กล่องเอาเบิดเด้อน่ะ
จ๊ะ
เอายังอีกตัวนึงบอก
ปิดไว้ทำไม ฮะ
ยังอีกตัวถือตัวนึงบอก
แม่น ยี่สายหลานตัวหนึ่ง
ตัวแดงๆนะเออกระสร้างเขาเอา
เอา ค่อยตอนมันเข้ามา
บ่ท่านนี่บ่ต้อมดอกเอาไว้หั่นละ
อีกตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวนึงดอก
อืม <laughs>
ค้างไว้ย่านมันขี่ใส่เฮียน
เรียบร้อย ได้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆกับคุณยายผู้น่ารักให้เบิ่งจ้า
มานี่มานี่มานี่มันมันมัดมือแล้วเอามาให้แม่เบิ่ง
<laughs> ไปละค่ะ จะมีเนาะค่ะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมจ้า สวัสดีค่ะ